สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือ นิทานสระชวนคิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นิทานเรื่อง แมวกับฝูงหนูที่หิวโซ เจ้าของบ้านหลังหนึ่ง รู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก เพราะถูกหนูรบกวนอยู่ตลอดเวลา พวกมันจะกัดแทะของทุกอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือข้าวของต่างๆ เจ้าของบ้านจึงไปหาแมวมาเลี้ยง ทำให้พวกหนูไม่กล้าออกไปหาอาหาร ต้องอยู่ในรูตลอดเวลา จนหิวโซกันไปหมด หนูต่างก็หาวิธีที่จะแก้ปัญหา มีหนูหนุ่มตัวหนึ่งแนะนำว่าควรจะนำกระพรวนไปผูกที่คอแมว เพื่อจะได้รู้ว่าแมวอยู่ที่ไหน พวกหนูจะได้รู้ตัวเวลาออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่มีหนูตัวใด กล้านำกระพรวนไปผูกคอแมว ฝูงหนูจึงต้องหิวโซต่อไปเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ